ตอนที่สิบเจ็ด เวทนา ปัจจัยที่เจ็ด เวทนา เวทนาคือความรู้สึกหรือผลกระทบจากการผัสสะของสามสิ่ง คืออายตนะภายในหนึ่ง อายตนะภายนอกหนึ่ง และอายตนะวิญญาณหนึ่ง ซึ่งส่งผลให้เกิดความรู้สึกทั้งทางกายและทางใจขึ้นมา เวทนาหรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการผัสสะนี้ ท่านจำแนกไว้หลายอย่างด้วยกันดังนี้ หนึ่ง เวทนาสอง ได้แก่ หนึ่ง กายิกะเวทนา หมายถึงความรู้สึกใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นทางกาย จะเป็นความรู้สึกสุข ความรู้สึกทุกข์ หรือความรู้สึกเฉยๆ จัดเป็นกายิกะเวทนาทั้งหมด สอง เจตสิกะเวทนา หมายถึงความรู้สึกใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นกับใจ จะเป็นความรู้สึกสุข ความรู้สึกทุกข์ หรือความรู้สึกเฉยๆ จัดเป็นเจตสิกะเวทนาทั้งหมด สอง เวทนาสาม ได้แก่ หนึ่ง สุขเวทนา ความรู้สึกสุข น่าพอใจยินดี เช่นการได้พบชายหนุ่มหรือหญิงสาวอันตนรัก การได้เสวยอารมณ์ที่เกิดจากกามคุณทั้งห้า หรือความรู้สึกอิ่มเอมปลื้มใจที่ได้ทำบุญกุศล หรือความสุขจากการทำจิตให้สงบ หรือความปลอดโปร่ง เบาสบายจากการปล่อยวางความยึดมั่นทั้งปวง อันเคยทำให้ตนเป็นทุกข์มาก่อนเป็นต้น ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความพอใจตามมา จะเป็นทางกายก็ตาม ทางใจก็ตาม จัดเป็นสุขเวทนาทั้งหมด สอง ทุกขเวทนา ความรู้สึกทุกข์ หรือความไม่สบายทั้งทางกายและทางใจ เช่น การได้พบบุคคล หรือสัตว์สิ่งของอันตนเกลียดชัง ความเจ็บไข้ได้ป่วย การถูกทำร้าย ความหิวข้าวกระหายน้ำ การสูญเสียบุคคล หรือสิ่งของอันเป็นที่รัก การปรารถนาอะไรแล้วไม่ได้ดังปรารถนา การได้สัมผัสความร้อนความเย็นที่มากเกินไป การคิดคำนึงถึงสิ่งที่ก่อให้เกิดความร้อนอกร้อนใจอยู่ไม่เป็นสุขเป็นต้น ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความไม่พอใจตามมา จัดเป็นทุกขเวทนาทั้งหมด สาม อทุกขมสุขเวทนา ความรู้สึกเฉยๆ จะสุขก็ไม่ใช่ จะทุกข์ก็ไม่เชิง เรียกอีกอย่างว่าอุเบกขาเวทนา เช่น การได้พบกับบุคคลอันตนไม่เคยรู้จัก การได้ทานอาหารที่มีรสชาติปานกลางเหมือนแกงจืด การเห็นใบไม้ไหว การได้ยินเสียงนกร้องเป็นต้น ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความรู้สึกเฉยๆขึ้นมา ไม่รู้สึกชอบอยากได้ หรือรังเกียจ อยากผลักไสไปให้พ้นๆ จะเป็นทางกายก็ตาม ทางใจก็ตาม จัดเป็นอทุกขมสุขเวทนาทั้งหมด สาม เวทนาห้า ได้แก่ หนึ่ง สุข ความรู้สึกเป็นสุข หรือความรู้สึกสบายทางกาย อันทำให้รู้สึกดีต่อใจ จัดเป็นสุขทั้งหมด สอง ทุกข์ ความทุกข์ หรือความไม่สบายทางกาย จะเป็นความเจ็บปวด หรืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นแล้ว นำมาซึ่งความไม่ชอบใจ จัดเป็นทุกข์ทั้งหมด สาม โสมนัส ความแช่มชื่นเบิกบาน ความสบายใจ ความสุขใจใดก็ตามที่เกิดขึ้นกับใจ แล้วนำมาซึ่งความยินดี จัดเป็นโสมนัสทั้งหมด สี่ โทมนัส ความห่อเหี่ยวใจ ความเสียใจ ความทุกข์ใจใดก็ตามที่เกิดขึ้นทางใจ แล้วนำมาซึ่งความยินร้าย จัดเป็นโทมนัสทั้งหมด ห้า อุเบกขา ความรู้สึกเป็นกลางเฉยๆใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ก่อให้เกิดความพอใจยินดี อยากดึงดูดเข้ามา หรือเกิดความรังเกียจ อยากผลักให้พ้นไป จัดเป็นอุเบกขาทั้งหมด สี่ เวทนาหก ได้แก่ หนึ่ง จักขุสัมผัสชาเวทนา คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการได้เห็น สอง โสตสัมผัสชาเวทนา คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการได้ยิน สาม คานะสัมผัสชาเวทนา คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการได้กลิ่น สี่ ชิวหาสัมผัสชาเวทนา คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการได้ลิ้มรส ห้า กายสัมผัสชาเวทนา คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากกายได้ถูกต้อง หก มโนสัมผัสชาเวทนา คือความรู้สึกทางใจที่เกิดขึ้น เพราะความนึกคิด แม้เวทนาหรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการได้สัมผัสระหว่างอายตนะภายในกับอายตนะภายนอก จะจำแนกประเภทไว้หลายอย่างก็จริง เป็นแต่เพียงการขยายรายละเอียดเพื่อง่ายต่อการทำความเข้าใจเท่านั้น เพราะเวทนาหก ย่อแล้วก็เป็นเวทนาห้า เวทนาห้า ย่อแล้วก็เป็นเวทนาสาม และเวทนาสาม ย่อแล้วก็เป็นเวทนาสอง คือกายิกะเวทนากับเจตสิกะเวทนา ผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาได้อย่างไร เป็นคำถามที่ไม่ยากแก่การทำความเข้าใจแล้ว เพราะได้ขยายรายละเอียดมาเป็นอันมากแล้ว เมื่อกล่าวโดยสรุปก็คือ ผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนานั้น เป็นกระบวนการรับรู้ปกติทั่วไปของสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เดรัจฉาน ไม่ว่าปุถุชนหรือพระอรหันต์ เมื่อผัสสะแล้วต้องเกิดเวทนาขึ้นทั้งหมด ปุถุชนจับก้อนไฟแล้วรู้สึกร้อนฉันใด พระอรหันต์จับก้อนไฟก็ย่อมรู้สึกร้อนฉันนั้น ลมหนาวพัดมาถูกต้องกาย ปุถุชนรู้สึกหนาวอย่างไร พระอรหันต์ก็รู้สึกหนาวอย่างนั้น ต่างกันเพียงปุถุชนเสวยเวทนาแล้วก่อให้เกิดตัณหาตามมา ส่วนพระอรหันต์ทั้งหลายเสวยเวทนาแล้วไม่เกิดตัณหาตามมาเท่านั้น ผัสสะเมื่อกล่าวโดยสรุปก็คือเป็นธรรมชาติของสองสิ่ง เมื่อกระทบกันแล้วจะต้องเกิดผลตามมา ไม่ว่าสิ่งนั้นจะมีวิญญาณรับรู้หรือไม่มีก็ตาม ถ้ามีวิญญาณรับรู้ การกระทบจะเกิดผลคือเวทนา แต่ถ้าไม่มีวิญญาณรับรู้ จะเกิดผลคือปฏิกิริยา ผัสสะโดยมีวิญญาณรับรู้ เช่น เมื่ออายตนะภายใน คือกายสัมผัสกับของร้อน เช่นไฟ หรือน้ำร้อน หรืออากาศหนาวเย็นเป็นต้น ย่อมต้องเกิดทุกขเวทนา คือรู้สึกเป็นทุกข์ ถ้าสัมผัสกับอากาศที่เย็นพอดี ย่อมเกิดสุขเวทนา คือรู้สึกพอใจเป็นสุข คนเป็นอาบน้ำเย็นในฤดูหนาว ย่อมเกิดทุกขเวทนา คือรู้สึกหนาว เพราะมีวิญญาณรับรู้ความเย็นที่มาสัมผัสกับกาย ผัสสะโดยไม่มีวิญญาณรับรู้ เช่น เมื่อก้อนหินสัมผัสกับไฟหรือความร้อน ย่อมเกิดปฏิกิริยา คือก้อนหินร้อนขึ้น หรือถ้าร้อนจัด ก้อนหินก็อาจจะแตก ถ้าเจออากาศหนาวจัด ก้อนหินจะเกิดปฏิกิริยา คือเย็นเหมือนอากาศ แต่ก้อนหินจะไม่เกิดทุกขเวทนา คือความรู้สึกร้อนหนาวจากไฟหรืออากาศ เพราะก้อนหินไม่มีวิญญาณที่จะรับรู้การสัมผัสกับไฟหรืออากาศเย็น เมื่อเอาน้ำเย็นราดลงดิน แผ่นดินจะมีปฏิกิริยาเกิดความเย็น แต่แผ่นดินจะไม่รู้สึกเย็น เพราะไม่มีวิญญาณรับรู้ความเย็นที่เกิดจากน้ำ อาบน้ำเย็น อาบให้คนตายก็ไม่รู้สึกหนาว เพราะไม่มีวิญญาณรับรู้ความเย็นที่เกิดจากน้ำ ถ้าเปรียบผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา เหมือนกระบวนการเจริญเติบโตของต้นมะม่วง เวทนาในปฏิจจสมุปบาท ก็อยู่ในขั้นตอนต้นมะม่วงน้อย ได้เริ่มต้นสังเคราะห์พลังงานแสง ให้เป็นพลังงานเคมี เพื่อเป็นอาหารไปหล่อเลี้ยงลำต้น ให้เจริญเติบโตงอกงามอย่างเป็นระบบแล้ว ถ้าเปรียบเวทนาเหมือนนักกรีฑา ก็เหมือนนักวิ่งทุกคน ได้วิ่งเข้าถึงเส้นชัยเรียบร้อยแล้ว รู้ผลการแข่งขันแล้ว คนที่เข้าเส้นชัยเป็นคนแรก ก็ยิ้มร่าเริงเบิกบานมีความสุข เพราะได้ชัยชนะ บางคนอาจรู้สึกเฉยๆ เพราะถึงจะไม่ได้เข้าเส้นชัยเป็นคนแรก แต่ก็ไม่ได้เข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย ส่วนบางคนอาจจะเสียใจหนักมาก ที่เข้าถึงเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย ในทุกการแข่งขันย่อมมีผลออกมาสามอย่างคือ ถ้าไม่ชนะก็แพ้หรือเสมอฉันใด ในทุกผัสสะย่อมมีผลออกมาสามอย่าง คือถ้าไม่สุขก็ทุกข์หรือเฉยเฉยฉันนั้น